นี้เราจะมาตอบคำถามเคสนี้กันนะคะ ในรายการถามตอบคลายปวดนะคะ ซึ่งเคสเนี้ยเขาตอบคำถามมาครบ 17 คำถามเนาะอาการที่เขาเป็นอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขามีอาการเจ็บสะโพกหน้าข้างซ้ายนะคะ เจ็บสะโพกหน้าข้างซ้าย ประมาณนี้สะโพกหน้าข้างซ้าย สีแดงเราจะจำลองคืออาการปวดนะคะ ปวดเอวหลังบริเวณก้นกบ ปวดเอว หลัง เขาบอกปวดเอวหลังก็คือปวดช่วงนี้ช่วงเอวนะฮะ แล้วก็ ตรงปวดก้นกบ แต่เขาไม่ได้บอกว่าปวดก้นกบข้างไหนเนาะก็คือก้นกบก็อยู่ช่วงประมาณนี้นะฮะ ช่วงประมาณนี้ และปวดร้าวถึงท้องน้อยค่ะ ท้องน้อยมันก็จะอยู่ข้างในลึกๆนะคะท้องน้อยก็อยู่ข้างในลึกๆประมาณนี้นะคะ มีอาการ ชาซ่าข้างขาที่ต้นขาช่วงบนเล็กน้อย ซึ่งอันนี้ชาซ่าข้างขาก็ประมาณนี้ ตรงท่อนบนเล็กน้อย ซึ่งเขาไม่ได้ระบุมาว่าข้างไหนนะคะ นี้มีอาการปวดที่หน้าข้อสะโพก ข้างซ้ายนะคะ แล้วก็บริเวณปวดเอวทางด้านหลังนะ แล้วก้นกบ นะคะ ก้นกบไม่รู้ข้างเดียวหรือสองข้าง แต่เราระบายเป็นสองข้างแล้วกันนะคะ แล้วก็ชาซ่าตรงนี้นะคะ ข้างขาไม่ได้บอกตำแหน่งว่า เป็น ข้างไหนนะ แต่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งจากตรงนี้ค่ะ จากตรงนี้ เขาเคยไปหาหมอมาแล้ว แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องของภาวะกระดูกเสื่อม ซึ่งกระดูกเสื่อมในนี้ไม่ได้ระบุว่ากระดูกตรงไหนเสื่อมนะ เป็นข้อสะโพกที่เสื่อมหรือว่าเป็นกระดูกตรงช่วงหลังล่างที่เสื่อมนะคะ ไม่ได้ระบุมาเนาะ แต่ถ้าเกิดจากภาพตรงนี้ค่ะ จากภาพตรงนี้เราจะเห็นว่า อาการที่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นลักษณะที่อยู่เฉพาะที่เนาะ มันยังไม่มีอาการร้าวลงไปที่ขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหลังหรือว่าทางด้านหน้านะ และลักษณะท่าทางค่ะที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย เคสเนี้ยเขาเป็นแม่บ้าน เขาจะ อยู่ในท่านั่งนาน และอยู่ในท่านั่งแบบหลังค่อมด้วยนะคะ แล้วท่าทางที่กระตุ้นอาการน่ะก็คือท่านั่ง เพราะฉะนั้นใครก็ตามอะค่ะที่เรา อยู่ในท่า นั่งแบบเนี้ยนะ นั่งแล้วนั่งหลังค่อมด้วยอะค่ะ ความเสี่ยงที่จะเป็นอันแรกก็คือเกี่ยวกับทางด้าน กระดูกสันหลังเนาะช่วงหลังล่างนะคะ แล้วอีกอันนึงอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อที่เรียกว่ากล้ามเนื้องอสะโพกชั้นลึกนะคะ ซึ่งมันก็จะอยู่ข้างในนี้นะ มันจะอยู่ข้างในเนี้ยกล้ามเนื้องอสะโพกชั้นลึก ถ้าเกิดเราไปดูที่โมเดลของมิสเตอร์โบนนี่คนที่นั่งนานนะคะจะมีกล้ามเนื้อที่เรียกว่ากล้ามเนื้องอสะโพกอะซึ่งเขาจะเกาะตั้งแต่แนวกระดูกสันหลังเนี่ยข้ามกระดูกเชิงกรานมา แล้วเกาะบริเวณกระดูกท่อนบนนะคะ ซึ่งตรงช่วงนี้ก็จะเป็นข้อสะโพกเนาะ เวลาเราอยู่ท่านั่งอะค่ะ ขาเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สะโพกเราก็จะงอแบบนี้นะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในงานงอข้อสะโพกอะค่ะแถวเนี้ยมันก็จะอยู่ในลักษณะที่หดเกร็งตึงนะคะตึงรั้งเนาะแล้วก็ตัวหัวข้อกระดูกตรงนี้ค่ะถ้าเกิดใครนั่งนานเนี่ยจากแต่ก่อนเขาจะอยู่สมมุติว่าเขาอยู่เบ้าอย่างนี้นะคะเบ้าที่อยู่ประมาณกลางๆเนาะใครที่นั่งนานแล้วมีความตึงรั้งของกล้ามเนื้องอสะโพกข้างหน้าตรงนี้ค่ะเขาก็จะดึงทำให้เบ้าอ่ะ มันมาเบียดอัดตรงหน้าข้อสะโพกนี้ได้นะคะและเคสนี้เขาบอกว่าเวลาเขามีอาการปวดอ่ะเขาจะรู้สึกตึงๆหน้าท้องน้อยนะคะซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่กล้ามเนื้อ งอสะโพกชั้นลึกอ่ะ เขาพาดผ่านอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานั่งนานเนี่ยมันก็จะมีอาการตึงรั้งอ่ะของกล้ามเนื้อมัดนี้สำหรับคนที่นั่งนานนะคะนอกจากข้างหน้าเนี่ยมันจะงอและตึงรั้งแล้วค่ะ ข้างหลังตรงเนี้ยนะ เขาก็จะมีอาการเกร็งตึงได้เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดเรานั่งอยู่ในหลังค่อมอะค่ะเขาก็จะอยู่ในท่าที่แบบ ถูกยืดนะยืดแต่ก็ไม่แข็งแรงแน่ๆจะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อที่มันอยู่ในท่าเกร็งค้างนะคะก็จะมีอาการปวดหลังช่วงหลังล่างช่วงเอวตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีอาการตึงก้นกบอะสองข้างเพราะถ้าเกิดเรานั่งนานอะ กล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อข้อสะโพกก็จะถูกยืดแล้วก็ไม่แข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเรากังวลว่าเอ้ยเรามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแนวกระดูกสันหลังหรือเปล่าให้ลองเช็คคร่าวๆนะคะโดยการให้เรายืนเนาะโดยเราจะเช็คข้อต่อกระดูกสันหลังช่วงนี้นะคะให้เรายืนค่ะ แล้วค่อยๆก้มนะคะก้มลงไป คือเราจะเช็คการขยับของแนวกระดูกสันหลังค่ะว่ามันมีอาการกระตุ้นอาการอะไรไหมหรือว่าเรายังรู้สึกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กลับขึ้นมาค่ะแล้วเอามือเท้าเอวแล้วก็แอนหลังแอนเฉพาะตรงช่วงหลังนะคะ นะว่าเรามีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหรือเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นลักษณะ รูปด้านข้างนะคะเอียงซ้ายแล้วก็เอียงขวาด้วย ถ้าเกิดมันมีภาวะอะไรผิดปกติที่มาจากตรงช่วงแนวกระดูกสันหลังช่วงหลังล่างเนี่ยเวลาเราขยับ movement ข้อต่อของบริเวณหลังล่างอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือข้อต่ออะไรก็ตามอะมันจะต้องกระตุ้นอาการที่ เราเป็นณตอนนี้ถ้าเกิดมันเป็นสาเหตุนะคะแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่สาเหตุอะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้องอสะโพกที่มันตึงรั้งมากๆนะคะแล้วก็ความไม่แข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้องอสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อก้นนะคะทีนี้วิธีการดูแลตัวเองง่ายๆนะต้นนะคะอย่างแรกเลยค่ะให้เราประคบลดปวดก่อนวิธีการประคบก็จะมีว่าปวดบวมแดงร้อนค่ะถ้าเกิดมีอักเสบเฉียบพลันอันนี้คือ ทรายของอักเสบเฉียบพลันปวดบวมแดงร้อนนะคะ ให้ประคบเย็นนะ 10-15 นาทีค่ะเวลาประคบเขามีปวดหลังล่างด้วยใช่ไหมก็ประคบตรงนี้แต่ว่าให้เอาผ้าขนหนูลองทบหนึ่งก่อนนะคะแล้วอีกอันนึงก็ให้ประคบด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะด้านหน้าตรงนี้ให้มันครอบนะแต่มันจะไม่ได้ลงลึกเข้าไปถึงชั้นลึกตรงนั้นนะแต่มันจะช่วยคลายในส่วนของชั้นบนมากกว่าชั้นบนตื้นๆมากกว่านะคะก็ ปวดตึงปวดล้างปวดเรื้อรังก็ประคบร้อนเนาะแต่ถ้าเกิดปวดบวมแดงร้อนก็ประคบเย็นนะคะประมาณ 10-15 นาทีในการประคบนะคะก็ทุก4ชั่วโมงให้ประคบรอบนึงพอเนาะและโดยเฉลี่ยทั่วไปแล้วถ้าเกิดเป็นปวดตึงปวดล้างปวดเรื้อรังอะค่ะ ประคบประมาณ 3-5 วันถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นเราแนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะ ส่วนท่าบริหารที่เราจะมาแนะนำกันนะคะสำหรับเคสนี้จากข้อมูลที่ให้มานะเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องรั้งของกล้ามเนื้องอสะโพกนะคะท่าบริหารที่เราจะแนะนำก็จะเป็นลักษณะการยืดคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงเนาะหรือพูดง่ายๆคือเราต้องนอกจากยืดแล้วก็ต้องเพิ่มความแข็งแรงด้วยนะ ท่าแรกที่เราจะ ให้ยืดนะคะ หาเก้าอี้มาตัวหนึ่งค่ะ แล้วจริงๆเอามือจับที่ข้อเท้าข้างหลังอะค่ะ เราจะยืดกล้ามเนื้องอสะโพกข้างหน้านะคะยืดตัวตรงไว้แล้วก็จับที่ข้อเท้าเนี่ยดึงไปข้างหลังให้รู้สึกแค่พอตึงโดยที่หลังเราต้องไม่แอนนะคะเราจะดึงจากข้อสะโพกไปทางด้านหลังโฮค้างไว้ประมาณสัก30วินาทีนะคะแล้วก็ผ่อนนะแล้วก็ผ่อนยืดอย่างเงี้ยนะขอ 3-5 รอบอะค่ะประคบร้อนก่อนเนาะถ้าเกิดเป็นปวดตึงปวดล้างปวดเรื้อรังอะค่ะแล้วก็ผ่อนนะคะส่วนอีกอันนึงปวดตึงก้นกบเนาะให้เราหาเก้าอี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ เราต้องการยืดข้างไหนเนาะเราจะยืดกล้ามเนื้อสะโพกตรงนี้ ให้เราพาดขาเป็นแบบนี้นะแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าโดยที่หลังตรงนะคะแล้วโฮค้างไว้แบบนี้ค่ะ30วินาทีเป็นอย่างน้อยนะทำ 3-5 ครั้ง แนะนำให้ทำทั้งสองข้างนะ พอเรายืดเสร็จแล้วมาขยับกันค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นคงเนี่ย เอาเก้าอี้นะคะหรือแตะอะไรก็ได้เนาะ ก้าวขา ข้างที่เราต้องการยืดขยับทางด้านหน้าเนี่ยไปทางข้างหลังเนาะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วเขย่งปลายเท้าตรงด้านหลังไว้นะคะแล้วหลังตรงนะคะเพราะว่าเราจะป้องกันภาวะเสี่ยงตรงหลังล่างเนาะ ให้เราแตะถ้าเกิดเราแข็งแรงเราปล่อยมือได้แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ balance อ่ะให้เราอย่างเงี้ยแล้วก็ย่อลงไปแตะ และเหยียดขึ้นอย่างนี้นะคะ ลงไปแตะและเหยียดขึ้นมาแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดเราแข็งแรงมากพอเนี่ยมือเท้าเซลล์แล้วแตะและยืดแบบนี้นะคะหลังตรงไว้นะทำแบบนี้ข้างละ15ครั้ง1เซต ส่วนท่าที่2จับแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วค่อยๆ เหยียดขาไปทางด้านหลังนะคะเหยียดขาไปทางด้านหลัง และค่อยๆปล่อยมือนะคะปล่อยมือลอยแบบเนี้ยนะ ข้างที่เราฝึกอะเราฝึกขาข้างที่เรายืนกระต่ายขาเดียวอยู่นะฮะตอนเนี้ย เราจะรู้สึกว่าก้นข้างขวาเราเนี่ยทำงานนะคะ โฮค้างไว้แบบนี้ค่ะ โดยมือ ก้นเนี่ยจะต้องไม่บิดอย่างนี้ไม่บิดอย่างนี้นะคะให้ก้นสองข้างค่ะอยู่ในแนวที่เท่ากันนะคะให้คนทางบ้านช่วยดูเนาะในส่วนของมือข้างหน้าค่ะให้เราปล่อยลอยอย่างเงี้ย เพื่อให้ขาได้ทำงานเยอะขึ้นนะคะปล่อยลอยและแตะ แบบนี้นะคะโฮไว้นับ1 ถึง 10ค่ะ แล้วก็กลับมาแล้วทำสลับข้างกันโดยที่ข้างหนึ่ง ให้ทำ5 ถึง 10 ครั้งสำหรับใครที่มีอาการนะเหมือนอย่างเคสนี้นะคะ ก็ ลองไปเช็คดูก่อนนะว่าเรามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านหลังหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับแนวกระดูกสันหลังช่วงนี้ค่ะ เวลาเราขยับหลังอะนะคะไม่ว่าก้มแอนเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมันจะต้องมีท่าทางใดท่าทางหนึ่งกระตุ้นอาการที่เราเป็นอยู่แต่ถ้าเกิดมันไม่มีแล้วอ่ะแสดงว่ามันน่าจะเป็นมาจากสาเหตุอื่นนะคะซึ่ง เคสนี้ คุณหมอบอกว่ากระดูกเสื่อมซึ่งก็เราไม่รู้ว่าอะไรเสื่อมไม่รู้ว่าข้อสะโพกเสื่อมหรือว่ากระดูกสันหลังเสื่อมแต่ที่แน่ๆความเสื่อมอ่ะมันเป็นความธรรมดาของทุกคนอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดเสื่อมและอักเสบเนี่ยอันนี้ต้องทำการรักษาแต่ถ้าเกิดเสื่อมตามอายุตามวัยอันนี้ก็มายืดขยับเพิ่มความแข็งแรงกันสำหรับท่านใดที่ต้องการได้รับคำแนะนำเบื้องต้นแบบนี้นะคะสามารถพิมพ์ขอรับ17คำถามทักแชท inbox ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวทาง แอดมินจะส่ง17คำถามให้ตอบ17คำถามให้ครบนะคะเพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการให้คำแนะนำค่ะ